PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์
อ้าวทีวีทำไมไม่ชัดอ่ะหนิงขาดขาดหายหาย
เออนั่นน่ะสิดูช่องไหนก็ไม่ชัด อ้าวทำไมไม่มีสัญญาณอีกแล้วแม่ตอนกลางวันเป็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ก็เป็นพักๆเป็นระยะระยะ
รบกวน PSI ช่วย ดูแลนิดนึงนะคะช่วยมาแก้ไขให้หน่อยเพราะว่า จะได้ดูได้อย่างสบายใจสักทีขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ และวันนี้พิเศษมากๆค่ะ
ค่ะ
ที่เราพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกนะคะเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาให้กับคุณลูกค้าของเรา
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าปัญหานี้นะคะ อาจจะเจอน้อยแหละนะคะสำหรับคนที่ติดตั้งจานดาวเทียมถือว่าเป็นเคสกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
อืมน้อยมาก ค่ะ ค่ะ
จากบ้านนี้ค่ะพี่หนิงอยู่กันกับครอบครัวนะคะ มีคุณแม่แล้วก็สามีแล้วก็คุณลูกน้อย ชื่อน้องนีโอน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะตอนกลางวันก็จะมีเฉพาะคุณยายที่ดูแลหลานนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลน้องนีโออยู่
อืม ใช่ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้เปิดทีวีนะคะ
ค่ะ
แต่พอตอนเย็นมาดูทีวีในช่วงเวลาของน้องนีโอหลับแล้ว
ค่ะ
นะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่ก็อาจจะเปิดทีวีนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารหรือรับรู้เรื่องราวดูละครอะไรก็แล้ว แต่
ใช
กลับ่กลายเป็นว่าทีวีไม่ชัดซะงั้น
ค่ะ
นะคะ เกิดปัญหาวันนี้เนี่ยน้องการก็เลยจะมาแก้ไขปัญหานี้ให้โดยเริ่มต้นจากการตั้งสมมุติฐานก่อนค่ะน้องการจริงๆกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ และจากที่เราได้ดูแวดล้อมของการติดตั้งจานของบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสันนิษฐานเนี่ยได้ถึง 6 สาเหตุด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ เรียงจากสาเหตุที่เราสามารถที่จะทดลองง่ายๆไปสู่ยากก่อนนะคะ
อือฮึ ง่ายๆเลยข้อแรก
อย่างที่ 1 ใช่ค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเกี่ยวกับ จุดที่สำหรับต่อสายสัญญาณที่จะมาเข้าเครื่องนะคะหรือว่าตรง
อือฮึ
outlet นะคะว่าสัญญาณมือถือ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เราเคยพบมาอย่างที่การเคยพบมาเนี่ยคือสัญญาณมือถือเนี่ยอาจจะไปกวนเข้ากับจุดต่อสายได้ตรงจุด
ค่ะ
outlet ได้นะคะ
อือฮึ
และสาเหตุที่2นะคะก็คือสัญญาณเนี่ยกวนเข้าที่สายนำสัญญาณในช่วงของการเดินสายของบ้านหรือเปล่านะคะกับสาเหตุที่3นะคะก็มาดูที่ตัวจานค่ะว่าที่จานเนี่ยมีการประกอบเนี่ยถูกต้องไหมหมายถึงว่าประกอบจานก็จะต้องให้ถูกต้องด้วยถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยสัญญาณก็ประสิทธิภาพที่รับเนี่ยจะไม่ดีด้วย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะคะแล้วก็สาเหตุที่4นะคะดูที่ LNB ค่ะว่า LNB เนี่ยเสียไหมนะคะและข้อสันนิษฐานที่5นะคะดูว่า
ค่ะ
มีการรบกวนจากเสาส่งวิทยุหรือว่าเสาเบสโทรศัพท์มือถือหรือเปล่านะคะแล้วก็อันสุดท้ายค่ะข้อสันนิษฐานที่6นะคะก็คือ
ค่ะ
มาดูที่ตัวจานแล้วเนี่ยมีสายไฟเนี่ยพาดผ่านหรือเปล่าเพราะว่าจากที่ดูนะคะสายไฟจะพาดผ่านตรง
อืม
LNB เลยค่ะ
อือฮึอันนี้ชัดเจนมากเลยทีเดียว
ค่ะ เราก็จะต้องมาทำการทดลองในแต่ละข้อสันนิษฐานกันในวันนี้ค่ะ
นะคะ อือฮึ อืมแต่จริงๆนิกว่า1-5เนี่ยไม่ต้องทดลองก็ได้มั้งเพราะดูสิคะคุณผู้ชมมันชัดเจนเหลือเกินทีเดียวอาจจะเป็นสาเหตุหลักนะคะแต่เอาเป็นว่าน้องการตั้งสมมุติฐานมาขนาดนี้เนี่ยเราก็ทำการทดลองกันดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละบ้านก็อาจจะพบเจอปัญหาที่แตกต่างกันบางบ้านก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเหมือนบ้านฉันเลยฉันดูทีวีไม่ค่อยชัดในช่วงเวลาเย็นๆแต่บ้านฉันไม่ได้มีสายไฟพาดผ่านนะมันเกิดจากอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่คือสมมติฐานที่การสมมุติขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าจะมีการกวนเข้านะคะแล้วก็เคยมีปัญหาเหล่านี้มาก่อนคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ
ค่ะ
นำถ้าเกิดว่ามีปัญหานะก็สามารถที่จะนำสาเหตุตรงนี้ไปทดลองกันได้ ค่ะ
นะคะและวันนี้ค่ะเราจะมาทำการแก้ปัญหาให้กับบ้านนี้นะคะให้ได้ดูทีวีแบบชัด1,000,000%เลย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มกันที่สมมุติฐานแรกที่เราตั้งเราจะไปทำการทดสอบกันค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราเข้ามาในบ้านแล้วก็เจอกับเจ้าของบ้านตัวน้อยนี
ค่ะ เย้
น้องนีโอ
ทางนี้ทางนี
นะคะ มาต้อนรับเราเลยนะคะพร้อมที่จะก่อกวนได้ทุกเมื่อไม่ใช่น่ารักขนาดนี้เอาเป็นว่าเรามาเริ่มสันนิษฐานข้อแรกที่เราบอกโอ้โหเข้ามาก็เจอหน้าจออย่างเงี้ยค่ะน้องการขา
้ <laughs> ค่ะ เอ๊ ค่ะ ค่ะ
ชัดบ้างไม่ชัดบ้างหายไปไม่มีสัญญาณเงี้ยจอดำเงี้ย
ใช่ ไม่มีสัญญาณใช่
คนดูอารมณ์เสียสิคะ
ใช่แล้วก็โดยเฉพาะเจ้าของบ้านบอกช่วงละครดังๆอยากจะดูไม่ได้ดูสักทีโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
สุดยอดอยากจะนะยกจานเคว้งทิ้งเลย
เออประมาณนั้นถ้าเป็นไปได้อะนะก็ดูสิมัน
<laughs> ค่ะ
ฟังก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วภาพก็ขาดขาดหายหายดูซิมันไม่ชัดล้านเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกเลย
อืม ค่ะ ใช่
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เราตั้งไว้ก็คือมันอาจจะเป็นที่ outlet ยังไงจะต้องสังเกตยังไงแล้วก็ทดสอบยังไงอะคะ
อืม ค่ะ ในกรณีที่เคยเจอมานะคะก็คือ
อืม
ในการโทรเข้าโทรออกของโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย
อือฮึ
เราโทรในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นแต่นี้ในกรณีนี้เนี่ยคือมันเป็นตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิ่ดว่าเกิดจากโทรศัพท์จริงนะคะ
อ๋อเหรอ ใช ค่ะ
ช่วงที่โทรเข้าโทรออกเนี่ยมันจะเป็นมากกว่านี้นะคะคือจากที่ไม่มีสัญญาณสลับกับมีภาพนะคะ
อ๋อ อือฮะ
ก็จะไม่มีภาพไปเลยก็จะไม่มี
คือจอดำไปเลย
ใช่ไม่มีสัญญาณไปืเลยนะคะก็โดยการทดลองได้ค่ะ
อ ม อืมอืมอืม อ๋อแล้วเราจะทดลองเลยไหมคะ
ทดลองเลยค่ะ
อ่ะลองลองลอง แล้วที่เราทดลองไปแล้วอะค่ะสำหรับบ้านนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุนั้นหรือเปล่าคะน้องการ
ไม่ได้เกิดจากสาเหตุนี้นะคะอาการภาพเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะยังมีปัญหาเหมือนเดิมเลยนะคะ
อืมอืม อ่าอ่า เออแล้วอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงต่อล่ะ
ก็จะต้องไปทดสอบนะคะข้อสมมุติฐานข้อต่อไป
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นต้อง
อ่า
ฝากน้องนีโอไว้ก่อนละกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจานรวมถึงทดสอบข้อสมมติฐานอื่นๆกันค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อสันนิษฐานแรกบ้านนี้ไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่เราจะมาทดสอบสำหรับข้อสันนิษฐานที่2ค่ะน้องการที่บอกว่า
อืม สัญญาณรบกวนกวนเข้าที่สายนำสัญญาณที่เดินภายในบ้านหรือเปล่านะคะ โดยเราจะเตรียมสายนำสัญญาณมาต่างหากก็เป็นสายเส้นสั้นๆที่มั่นใจว่าสายนำสัญญาณนี้ใช้งานได้นะคะ
ค่ะ
นำมาต่อที่ LNB แทนสายนำสัญญาณที่เดินในบ้านนะคะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็มาตรวจสอบสัญญาณภาพว่าเกิดสะดุดเหมือนในบ้านหรือเปล่านะคะ
อืมก็คือดูสัญญาณจริงจากหน้าจานเลยว่าอย่างนั้นนะคะเพราะเราดูจากหน้าจอในบ้านเขาเนี่ยมันสะดุดไงเราก็เลยต้องมาตรวจสอบณจุดนี้ว่าเอ๊ะสัญญาณที่มันมาจากดาวเทียมแล้วมาตรงสู่หน้าจานที่บ้านเขาอ่ะมันมาเต็มที่หรือเปล่ามีความคมชัดหรือเปล่ามีคุณภาพขึ้นสูงหรือเปล่านะคะโดยที่เราก็จะมีอุปกรณ์ของเราแหละไม่ว่าจะเป็นสายนำสัญญาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
receiver แล้วก็จอมอนิเตอร์นะคะเพื่อที่จะมาตรวจสอบณตรงนั้น
ค่ะ
แล้วถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าสัญญาณมันมาครบมาเต็มนะคะดูได้แบบชัดๆล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เราก็สันนิษฐานได้ว่าสัญญาณภายในบ้านที่เขาเชื่อมต่อเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่านฝ้าก็ดีนะคะตามท่อก็ดีหรือว่าฝังแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะมีปัญหาอยู่
ใช่ก็คือมีสัญญาณรบกวนที่สายนำสัญญาณภายในบ้านเนี่ยได้แต่ถ้าหากว่า เราตรวจสอบแล้วเนี่ยยังพบอาการเดิมอยู่นะคะถ้าหากว่าอาการภาพสะดุดยังเป็นเหมือนในบ้านนะคะเราก็จะทดลองในข้อสันนิษฐานข้อที่3ต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วจริงๆบ้านนี้ที่เราทำการทดลองให้ช่างของเราเนี่ยขึ้นไปดูมันเกิดแบบนั้นหรือเปล่าคะยังไง
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ได้เป็นปัญหาที่จะเกิดการกวนเข้าที่สายนำสัญญาณภายในบ้านนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่การทดลองข้อสันนิษฐานข้อที่3ต่อไปค่ะนั่นก็คือเรื่องของการไปตรวจเช็คที่หน้าจาน
อืม
ว่าในเรื่องของการติดตั้งอย่างเช่นก้านฟีดหรือว่า LNB เนี่ยมีการติดตั้งที่ผิดหรือเปล่าเพราะว่าเคยเจอว่าเรื่องของก้านฟีดติดตั้งผิดทางก็คือเอาด้านที่ไปติดกับตัวจานเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือไปติดที่ LNB แทน
โอ้โฮ
คือสลับกันพอสลับกันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการรับสัญญาณของจานเนี่ยมันจะด้อยลงทันทีก็จะเกิดภาพสะดุดได้นะคะ
อือฮึ มีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะก้านฟีดก้านเดียวเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของ
โอ้โฮ
LNB ถ้าเกิดว่าเราตั้งเอียงก็คือโดยปกติความลึกเนี่ยของ
ค่ะ
LNB มันจะอยู่ที่2เซนแต่ถ้าตั้งเอียงนะคะ
ค่ะ อืม
ด้านหนึ่ง2เซนด้านหนึ่ง1เซนอย่างเงี้ยไม่ได้ประสิทธิภาพการรับสัญญาณของในตรงจุดโฟกัสก็จะไม่ดี
อืม ในเรื่องของความถูกต้องนะคะในเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียมในทุกๆส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งก้านฟีดก็ดีนะคะการปรับทิศทางจานก็ดีการติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
LNB ก็ดี
ค่ะ
ห่างหรือว่าผิดพลาดไปเพียงนิดเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีผลทำให้การรับสัญญาณเนี่ยไม่เต็มที่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะจากที่เราได้สันนิษฐานมานะคะแล้วก็ทำการทดลองมาจากข้อ2ก็ดีนะคะเรื่องของสายนำสัญญาณภายในบ้านเราก็สรุปแล้วว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเกิดขึ้นที่หน้าจานแล้วแหละแต่คำว่าหน้าจานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะต้องมาทำการทดสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเข้มงวดเลยทีเดียวนะคะตั้งแต่การติดตั้งที่ถูกต้องถูกวิธีในทุกๆจุดทุกๆอุปกรณ์ที่เขาเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
นะคะว่าผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะหรือว่ามีจุดไหนที่อาจจะไม่ตรง 100% นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมีผลทำให้สัญญาณตรงนั้นเนี่ยด้อยลงไปได้นะคะแต่เท่าที่ตรวจสอบแล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เท่าที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ การติดตั้งเนี่ยถูกต้องนะคะไม่ผิดปกติอะไร
อืม ค่ะ
ถ้าถูกต้องแล้วจานเนี่ยสามารถที่จะรับสัญญาณได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะคะทีนี้เนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำการทดลองในข้อสมมุติฐานข้อที่4นะคะนั่นก็คือ
อืม ค่ะ
LNB เนี่ยเสียหรือเปล่า
โอ้หลายๆบ้านก็เจอปัญหานี้บ่อยๆนะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
คะติดตั้งจานก็ตรงก้านฟีดก็ติดตั้งได้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
สายนำสัญญาณก็ใหม่แต่ LNB นี่สิกลับเสีย
ค่ะ ค่ะใช่
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็คือจะมีการทดลองเปลี่ยน LNB ให้เลยแล้วก็ทดสอบกันเลยว่าถ้าเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
LNB ใหม่แกะกล่องแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันสัญญาณจะมาเต็มที่หรือเปล่า
ใช่ค่ะก็ แล้วก็สรุปได้ว่า
ค่ะ
LNB ไม่เสีย เพราะว่าการรับสัญญาณภาพเนี่ยก็ยังสะดุดเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ทั้งที่เราเปลี่ยนแล้วเอามาจากออฟฟิศเลยนะคะใหม่แกะกล่องเบิกสต็อกมาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็สัญญาณก็ยังรบกวนอยู่
ใช่ยังรบกวนอยู่เหมือนเดิม
นะคะ แปลว่าไม่ได้เกิดขึ้นจาก LNB แล้วแหละนะคะปัญหานี้แล้วพอ
ค่ะ
LNB ไม่เสียแล้วมันจะยังไงต่อล่ะคะน้องการ
ค่ะเราก็จะต้องทำการทดลองในข้อสันนิษฐานข้อที่ 5 ต่อไปค่ะนั่นก็คือเรื่องของการรบกวนจากเสาส่งสัญญาณวิทยุสื่อสารต่างๆหรือว่าเบสโทรศัพท์มือถือ
อืม ค่ะ โอ้อันนี้ก็ดูง่ายเลยสิ
ดู
เออ
ง่ายแต่ว่ากับแวดล้อมบ้านนี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าบ้านเนี่ยค่ะคือสูง
ค่ะ
หมายถึงรอบๆบ้านนะสูง
ค่ะค่ะ
เราเนี่ยก็จะต้องไปทำการสอบถามข้างบ้านด้วยเพราะว่าถ้าเกิดการรบกวนจากเสาส่งอย่างเงี้ยข้างบ้านของเราเนี่ย
อืมอืมอืม ก็จะได้รับผลคล้ายๆกับบ้านเราอืม
ใช่ค่ะเกิดภาพสะดุดเหมือนกันคือภาพไม่ชัดเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วเราไปถามแล้วข้างบ้านเขาบอกว่าไง
ไม่เป็นค่ะ
อ้าว
ดูได้ชัด
เอ๊ะ
1,000,000% เอาใช่
อย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วสิกรณีนี้อะเออเพราะจริงๆอะเท่าที่นิกมองด้วยตานะก็มันก็ไม่ได้มีเบสโทรศัพท์อะไรสูงมากมายและจริงๆในตำแหน่งของการติดตั้งจานหรือว่าทิศทางในการแหงนหน้าจาน
อ่าใช่ คือไม่ใช่ละค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้ไปในทิศที่หลังคาบ้านไหนจะมาบังได้อะ
ค่ะใช่แต่บางทีกับ
เออนี่ว่าอืม
ข้อสันนิษฐานเนี่ยบางทีเราดูแต่เสาส่งเบสโทรศัพท์อย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะ
คือบางจุดที่เคยเจอมานะคะ
อะฮะ
บางบ้านเนี่ยเขาสร้างสัญญาณขึ้นมาเอง
โอ้
แล้วก็ส่งที่นั่นเลย
อ๋อ
โดยที่เอ้ยเราอาจจะมองไม่เห็น
ว่ามีการตั้งเสา
ใช่ว่ามีการตั้งเสาแต่ว่ารอบๆบ้านเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลย
แต่ ก็คือมีการใช้ความถี่เข้มข้นบางความถี่ทำให้มีการรบกวนสัญญาณดาวเทียมได้
ใช่ รบกวนได้ ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็มีเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะข้อสมมติฐานต่างๆที่น้องการได้เล่ามา
ค่ะ
1-5 เนี่ย
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณเจอปัญหาคล้ายๆกันแบบนี้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเอาสมมติฐานเนี้ยไปตรวจสอบได้นะคะเป็น
ค่ะ
step step ไปง่ายๆแต่ถ้าเป็นคุณผู้ใช้เลยแนะนำให้เรียกช่างมืออาชีพเข้ามาทำการทดสอบและก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงให้จะดีกว่าเอาล่ะตอนนี้เราทดสอบมาตั้ง
ค่ะ ค่ะ
5 ข้อแล้วค่ะน้องการสำหรับบ้านนี้ก็ยังไม่เจอเลยว่าจะแก้ปัญหาได้อะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราได้ตรวจสอบสภาพแวดล้อมแล้วค่ะเราพบว่ามันมีสายไฟที่เดินจากเสาไฟนะคะมาที่ตัวบ้านนะคะเรียกว่าเป็นเมนไฟเลยนะคะ
อ่าฮะ ค่ะ อืม
แล้วเผอิญว่ามันไปพาดผ่านใกล้กับ LNB พอดีเลย
โอ้โห
นะคะก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นที่ตรงนี้แน่นอน
อ๋อคือเท่าที่ดูเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่าสายไฟพาดผ่านหน้าจานนะ
อืม ค่ะ
คือหน้าจานอาจจะมีผลน้อยมากเพราะอย่างที่บอกสายไฟเส้นหนึ่งก็ความหนาหรือว่าความกว้างของสายไฟก็คงประมาณก้านฟีดซึ่งจะไม่มีผลต่อการรับสัญญาณดาวเทียมที่ลงหน้าจานมากนักนะคะแต่ที่สำคัญประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันพาดผ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
LNB
LNB ใช่เราจึงสันนิษฐานว่า
อ๋อ
เอ่อ สัญญาณไฟซึ่งมันก็จะมีเป็น 50 เฮิรตซ์นะคะ
ใช
แล้วถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานั้นอย่างที่เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงเย็น
่ ค่ะ ใช่
นะคะที่มีการใช้ไฟกระแสไฟฟ้าภายในหมู่บ้านกันเยอะเนี่ย
โอ้โฮเยอะอืม
มันจะแบบเห็น
เห็นได้ชัดอืม
ชัดเลยใช่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของภาพสะดุดนะคะ
โอ้ๆใช่
เราก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นจากที่การกวนจากสายไฟฟ้าตรงนี้ได้
ใช่ พอย้อนกลับไปข้อที่5นะคะที่น้องการบอกว่าเอ้ยบ้านข้างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ที่จะบอกว่าเอ้ยมีปัญหาอะไรเขาก็ดูทีวีแบบชัดล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าบ้านข้างๆเขาไม่มีสายไฟพาดผ่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
LNB แต่บ้านเนี้ยมีซึ่งแตกต่างกันนะคะแต่เอาเป็นว่ารายละเอียดนะคะหรือรวมถึงการแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยจะเป็นอย่างไรจะสามารถที่จะแก้ไขให้บ้านเนี้ยดูทีวีแบบชัดล้านเปอร์เซ็นต์ได้หรือไม่ตามต่อในเบรกหน้านะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ และทั้งหมดคือข้อสันนิษฐานที่เกิดขึ้นนะคะ อยากให้น้องการสรุปให้กับคุณเพื่อนช่างได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็จดจำให้ได้นิดหนึ่งค่ะ
ค่ะตั้งแต่ข้อสันนิษฐานทั้ง 6 ข้อนะคะเริ่มจากข้อสันนิษฐานที่1นะคะก็คือเรื่องของสัญญาณรบกวนเข้าที่จุดต่อตรง outlet นะคะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยบ้านจัดสรรนะคะก็จะมีเป็นลักษณะ
ค่ะ
outlet ซึ่ง ก็คือสำหรับจุดต่อของสายนำสัญญาณที่มาเข้าเครื่อง receiver อีกทีหนึ่งจุดนั้นถ้าหากว่าเพื่อนช่างได้ต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยควรที่จะเทสในการโทรศัพท์ด้วยเพราะว่ามันเคยมีปัญหาลักษณะการกวนจากโทรศัพท์มือถือเข้าไปที่จุดต่อนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยจะไปมีผลนะคะแต่ไม่ใช่ว่าทุกบ้านนะสำหรับบ้านนี้ที่เกิดขึ้นก็อย่างที่บอกว่าเป็นกรณีศึกษานะคะก็คุณเพื่อนช่างก็อาจจะตรวจสอบง่ายๆนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้หมายรวมถึงโทรศัพท์ทุกเครือข่ายหรือเปล่าคะน้องการ
ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากที่จะให้ตรวจสอบทุกเครือข่ายค่ะแต่
แต่ถ้ามันลำบากเกินไปนะคะเพราะช่างคงไม่ถือแบบ3เครือข่าย4เครือข่ายแล้วเพื่อจะไปทดสอบขนาดนั้นนะคะแต่เอาเป็นว่าลองตรวจดูแล้วกันนะคะแต่มันจะเกิดขึ้นน้อยมากล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ก็ไม่อยากให้
ค่ะ อ่า ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเล็กๆตรงนี้นะคะมากวนใจแล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องเข้าไป
ค่ะ
service คุณลูกค้าบ่อยๆ
ค่ะแล้วก็สำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่2นั่นก็คือการเกิดสัญญาณรบกวนเข้าที่สายนำสัญญาณตรงนี้เนี่ยเพื่อนช่างสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เลยนะคะตั้งแต่แรกของการติดตั้งแหละก็คือในการเดินสายสัญญาณภายในบ้านนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอุปกรณ์ที่จะก่อให้เกิดสัญญาณรบกวนได้นะคะอย่างเช่นคอมเพรสเซอร์แอร์นะคะหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นเกี่ยวกับมอเตอร์ที่จะเกิดสัญญาณ
ค่ะ ใช่
คลื่นที่จะไปรบกวนสายนำสัญญาณได้ค่ะ
ในการเดินสายนำสัญญาณนะคะสิ่งที่ต้องคำนึงก็คือคุณภาพของสายนำสัญญาณด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าบ้านแต่ละบ้านอาจจะมีการวางสายเดินสายไว้แล้วนะคะแต่มีอายุการใช้งานที่ผ่านมายาวนานตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเอามาพิจารณาด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ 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 และสำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่3นะคะนั่นก็คือเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ ของจานนะคะที่ถูกต้องนะคะซึ่งก็จะมีผลในการรับสัญญาณเป็นอย่างมากเลยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพการรับสัญญาณของจานเนี่ยน้อยลงได้ค่ะ
นอกจากการที่คุณเพื่อนช่างจะใช้สินค้าของ psi แบบครบเซตนะคะที่เขามีการทดสอบที่เขามีการวิจัยและพัฒนาถึงประสิทธิภาพที่ชัดล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในการติดตั้งเองคุณเพื่อนช่างจะต้องดูให้ดีว่าการติดตั้งเนี่ยถูกต้องตามแบบที่เขาแนะนำมาหรือเปล่าค่ะยกตัวอย่างเช่นการใช้ก้านฟีดทั้ง4ด้านนะคะ
ค่ะ
แต่มีการสลับขั้วกันเนี้ยก็อาจจะทำให้ทิศนะคะของการปรับหรือว่าการใส่ LNB เนี่ยเอียงไปโดยที่คุณเพื่อนช่างไม่รู้ตัวแต่นั่นเนี่ยทำให้สัญญาณดาวเทียมที่จะสะท้อนเข้าสู่
ใช่ ค่ะ
LNB ได้ไม่เต็มที่ทีวีก็เลยมีปัญหาค่ะ
ใช่ ค่ะหรือว่าจุดโฟกัสมันเบี้ยวนั่นเองค่ะสำหรับข้อสันนิษฐานข้อที่4นะคะนั่นคือเรื่องของ LNB เสียบางทีเนี่ยเราจะคิดว่า LNB นะคะถ้าเสียเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องของไม่มีสัญญาณภาพนะคะแต่ตรงนี้เนี่ยมันเกิดภาพสะดุดก็จะมีปัญหา
ค่ะ
เป็นที่ LNB ก็ได้นะคะก็จะต้องทำการทดลองเปลี่ยน LNB ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
LNB บางทีก็อาจจะอยู่ที่อายุการใช้งานด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีการตรวจสอบกันนะคะ
ใช่ค่ะ ข้อต่อไปคือสัญญาณรบกวนจากเสาส่งสัญญาณต่างๆนะคะ ก็ต้องตรวจเช็คก่อนที่จะติดตั้งนะคะว่าในบริเวณประมาณ 1 กิโลเมตรเลยนะคะ ว่ามีเสาส่งหรือเบสโทรศัพท์เนี่ยบดบังทิศทางของจานที่จะหันไปรับดาวเทียมหรือเปล่านะคะ ถ้าบดบังเนี่ยเราต้องย้ายทำเลทันทีนะคะ ก่อนที่เราจะทำการยึดเสาอะไรต่างๆค่ะ
ซึ่งจุดตรงนี้เองนะคะคุณเพื่อนช่างจะต้องพิจารณาให้ดีเพราะถ้ามีคลื่นรบกวนสัญญาณรบกวนนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณเพื่อนช่างจะต้องเข้าไป service กับคุณลูกค้าบ้านนั้นแน่นอน
แน่นอน
และการแก้ไขจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับบ้านนี้เองที่เราตรวจสอบทดสอบอะไรมานะคะหลาย
ค่ะ ค่ะ
step หลายขั้นตอนหลายสมมุติฐานนะคะ
ค่ะ
จะต้องมาดูกันในเทปหน้าค่ะ
ค่ะ
ว่าจะมีการแก้ไขอย่างไรให้บ้านนี้เนี่ยดูทีวีแบบชัดล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
วันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วค่ะเราคงต้องลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ